ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตพาชมวัตถุมงคลของหลวงปู่อุดมทรัพย์ หรือว่าพระอาจารย์จ่อยเป็นลูกศิษย์อัน ที่สืบสายวิชาของหลวงปู่หมุนทิตะสีโลอมตะเถระห้าแผ่นดิน ถือว่าเป็น ท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ที่สำคัญอีกรูปหนึ่งที่ทำให้เรารู้จักหลวงปู่หมุน มากมายหลายอย่าง เพราะว่าในสมัยนั้นท่านก็ไปหาหลวงพ่อกวยหลวงพ่อกวยก็บอกว่าให้ไปตามหาหลวงปู่หมุน แล้วก็ท่านยังได้ไปเล่าเรียนวิชากับครูบาอาจารย์ต่างๆ มากมายหลายท่าน ถ้าที่รู้น่าจะมีหลวงปู่ละไมหลวงปู่สวง หลวงปู่หมุน อันนี้ก็จะเป็นวัตถุมงคลของท่าน จะเป็นแบงค์20แบงค์ขวัญถุงอันนี้ก็จะเป็นยันตัวใหม่ของท่าน อันนี้ก็จะเป็น ภาพท่านทำเหมือนปิดตาจะเป็นยัน หลวงปู่อุดมทรัพย์สิริคุตโตวัด ด้านหลังก็จะประมาณนี้ มันไม่ค่อยโฟกัสนะ ต้องขอโทษที อันนี้ก็จะเป็นพระ แก้ว สองแผ่นดิน พระแก้วสองแผ่นดิน สมปรารถนา ปิดทองรุ่นนี้เท่าที่รู้สร้างไม่เยอะนะ สร้าง 99 องค์ แต่ว่าเขาให้ร่วมบูชาเป็นชุดอย่างนี้ก็ประมาณ 299 บาท บวกค่าส่งก็จะประมาณ 360 50 บาท 60 บาทประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นพระกิ่งสองแผ่นดิน เท่าที่รู้แล้วก็มีข้อมูลมาอันครูบาอาจารย์อีกรูปหนึ่งนะที่ผมชื่นชอบก็จะเป็น หลวง ปู่สุวรรณคำแห่งสปป.ลาวซึ่งท่านอาศัยอยู่ภูเขาควาย รุ่นนี้ก็ได้ปลุกเสกอยู่ที่ภูเขาควายด้วยนะ รุ่นนี้ พระกิ่งสองแผ่นดินทาทอง ปิดทองทาทอง เท่าที่รู้และมีข้อมูลมา ที่ปิดทองนี่สร้างแค่ 99 องค์นะ เท่าที่รู้เลยเขามีข้อมูลมา ด้านหลังก็จะเป็นโอ้มันไม่ค่อยโฟกัสนะต้องขอโทษทีนะ ด้านหลังก็จะเป็นยันน่าจะเป็นยันสมปรารถนาของหลวงปู่คำพันธ์โกสะปัญโย เห็นไหมด้านหลังก็จะเขียนว่าสมปรารถนาสองแผ่นดิน นครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาว ปี 2566 อันนี้ผมเห็นในกลุ่มหลวงปู่อุดมทรัพย์ท่านไปแจกชาวลาว หลายท่านนะโลกนี้ท่านก็ไป น่าจะไปเวียนเทียนนี่น่าจะไปอะไรนี่แหละ ถือว่าสวยองค์พอดีพอดีสวยแล้วก็แบงก์ก็สวย เลขก็สวย นี่ก็จะเป็นหลวงปู่ อุดมทรัพย์หรือว่าพระอาจารย์จ่อยทำท่าปิดตา ผมชื่นชอบท่านอีกมุมหนึ่งก็คือท่านมักจะกล่าว พูดถึงแต่ ความศักดิ์สิทธิ์ของครูบาอาจารย์นะ อย่างเช่นหลวงพ่อกวยหลวง ปู่สวงหลวงปู่หมุน หลวงปู่หมุน แล้วก็ครูบาอาจารย์อีกมากมายหลายท่าน ท่านมักจะพูดและกล่าวขวัญถึงปฏิปทาหรือว่าความเก่งกาจของครูบาอาจารย์นะ ทั้งที่ท่านก็เก่งแล้วก็วัตถุมงคลของท่าน ก็มีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย แล้วก็ท่านมักจะไปหาครูบาอาจารย์หลายสาย อย่างเช่นสายหลวง พ่อฤาษีลิงดำท่านก็ไปหาหลวงพ่อหนุนนะท่านก็ เอาไปให้เอาวัตถุมงคล ไปให้หลวงพ่อหนุนอธิษฐานจิตด้วย ถือว่าปฏิปทาของท่านน่าเคารพเลื่อมใสแล้วก็ มีลูกศิษย์ลูกหาชาวต่าง ประเทศนะ ชาวต่างชาติ ศรัทธาท่านมากมายหลายคนนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเอามาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกัน เพื่อเป็นการขอบคุณ ขอบใจที่ หลายคนก็กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ผมถือว่าผมก็จะพยายามหาวัตถุมงคลทุกสิ่งทุกอย่างเอามาลงให้ ดูให้รับชมรับฟังกันชุดนี้สร้างแค่99ชุดนะเท่าที่รู้แล้วก็มีข้อมูลมา แล้วก็ที่ผมเอามาลงนี้ถือว่าผม คิดว่ามีประโยชน์นะสำหรับคนที่อยากศึกษาวัตถุมงคลนะถึงแม้มันจะเป็นแค่เล็กๆน้อยๆแต่ว่าผมว่ามีประโยชน์ อนาคตภายภาคหน้าต่อไปเราอยากหาข้อมูลหาอะไรก็พิมพ์เข้าตรงนี้ได้ผม ถือว่ามีประโยชน์นะมีประโยชน์ ติดวัตถุมงคลดีกว่าติด วัตถุอัปมงคลอย่างเช่นที่ครูบาอาจารย์ มากมายได้พูดไว้อย่างหลวงพ่อฤาษีดำได้พูดไว้ก็ถ้าระลึกถึงพระสงฆ์ก็จะเป็นสังฆานุสติ ถ้า ระลึกถึงพระถ้าเป็นรูปลักษณ์ของพระพุทธเจ้าก็จะเป็นพุทธานุสตินะมีแต่ได้กับได้ หากตอนนั้นเรา เป็นอะไรไปถ้าเรานึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือว่าพระ ก็จะมีอานิสงส์อย่างต่ำก็ไปเป็น เทวดานะ นี่ก็จะเป็นรูปนายหลวงร.9ถือว่า ครบเครื่อง ทั้งเพราะว่าในหลวงก็จะท่านก็จะมีคุณธรรมมากมายนะเป็น พระราชาผู้ยิ่งใหญ่ นี่ก็จะเป็นแบงค์พญาครุฑ วันนี้ก็จะ มีประมาณเท่านี้เอามาให้รับชมรับฟังกันใครชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ พระเครื่องเรื่องเล่าของผมด้วยนะครับ วันนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ